สวัสดีครับวันนี้ช่อง armrocco นะครับผมต้าอยู่วันนี้ผมจะมาทดลอง ใส่เสื้อประมาณ 50 ตัวดูนะครับ เดี๋ยวไปดูเลย เลยนะครับจ้ะ
เสื้อประมาณห้าสิบตัว
เหี้ยร้อนนี่ไงสองชั้นนี่โอ้ยยิงพับใหญ่โอ้โหอ้าใส่ได้เลยเออเออเอ้ยโอ้มันยิ่งใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆเลย
เริ่มใหญ่นะฮะ เริ่มหนา เริ่มร้อนละ
โอ้ยโอ้ยเริ่มยากแล้วผมไอ้ดึงไม่ลงอะดิดึงหมาเนี่ย
อ่ะผู้ช่วยไปจัดการหน่อย <laughs>
มาอุ้ยร้อนนะเนี่ยไปนี่เลยไปดูกันเออเอ้ยโอ้ยครับแน่นอนเออจ้าโอ้ยอุ้ยโอ้ยอุ้ยร้อนนะ ร้อนนะ
ทนอีกนี่
มันจะถอดยังไงเนี่ย
ยังอ้วนอ่ะ
อ่าจะถอดได้ไหมเนี่ย
ได้สิ
ถอดได้
จะใส่ไม่ได้นี่ลองเลย
มันต้องได้
กี่ตัวนะสิบกว่าตัวละ ใส่อีกใส่อีก
อุ้ยร้อน ร้อน
ทนก่อนแป๊บเดียว
เดี๋ยวอะไรอีกกี่ชั่วโมงไม่รู้โอ้ร้อนอ่ะร้อนได้
โอ้โห
ไม่
ตัวใหญ่
โคตรหนาวเอาใครเป็นไฟเอ้ยเชี่ยอย่าดอนี่เย้เดี๋ยวอย่านี่ตัวสั่นเก็บไว้ทีหลัง
เดี๋ยวเราจะเดินออกไปข้างนอกด้วย
ไม่
ต้องทำครับคุณต้องทำ
คุณต้องทำ
ผมไม่ได้บังคับ แต่คุณต้องทำ
อ้าวครั้งนะ
บ้าหรือเปล่าโอ้ถ้าถ้าไปถึงนั่นนะ
โอ้ยร้อน
สองตัวสุดท้ายแล้วนะครับ
เอ้ยตัวเดียว ตัวเดียวขอตัวเดียวเอ้ย
ตัวสุดท้ายแล้วตัวสุดท้ายแล้วครับ
แล้วสองตัว
สองตัวสองตัว
อันนี้เสียว เสียวข้อเลยนะเว้ย
เสียวพ่อเสียวพี่
โอเค พอแล้ว ตอนนั้นไม่ต้อง
โอ้ปิด
ไหนดู เดี๋ยวดู ไปใกล้ๆกัน โอ้โห เดี๋ยวเราจะเดินลงไปข้างล่างกันนะครับ
ใส่ไป
แม่งไม่มีแรงเดินเลยพี่แค่หนักดูด้วย
อ้วนไอ้ต้าอ้วนที่ว่า
ถอดแล้วถอดกูถอด
อย่าทอด เราไม่ได้บังคับนาย
เด็กอ้วนเฮ้ยมันใส่รักตัววะน่ะ
ครับกับผมใส่เสื้อประมาณ50ถึง30 ตัวงั้นก็สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ สวัสดีครับ